เคล็ดลับการออมแบบหมอโอ๊ตออมโหดเหมือนกดใครมานะฮะสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังวันนี้นะครับว่าผมมีวิธีการออมยังไงเนี่ยสิ่งสำคัญข้อแรกเนี่ยที่ผมมักจะใช้ตลอดในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ผมเริ่มเรียนจบ ผมมักจะใช้หลักการก็คือ SMART นะครับ SMART S เนี่ยคืออะไร specific นะครับก็มีเป้าหมายเฉพาะเจาะจงว่าเป้าหมายคืออะไรนะครับ M คือ measurable อยากจะได้เงินเท่าไหร่นะฮะ5ล้าน10ล้าน1ล้านหนึ่งแล้วแต่นะครับ A คือ achievable มันเป็นไปได้ไหมอ่ะมันจะทำได้หรือเปล่านะครับจะสำเร็จถึงเป้าหมายบรรลุเป้าหมายได้ไหมนะครับ R เนี่ยก็คือ reasonable มันสมเหตุสมผลไหมเนี่ยเป้าหมายเนี่ยที่เราตั้งมาเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมมันทำได้จริงใช่ไหมนะฮะแล้วก็มี T ก็คือ time bound นะครับก็คือระยะเวลาเท่าไหร่ที่เราอยากจะบรรลุเป้าหมายนะครับซึ่งตรงนี้พอผมใช้หลักนี้มาใช้ในการคิดผมจะยกตัวอย่างเคสกรณีให้ฟังแล้วกันเช่นผมต้องการที่จะวางแผนเกษียณนะฮะอันนี้ก็เป็นเป้าหมายระยะยาวผมก็จะมองว่าเป้าหมายเนี่ยใช้ M หลัก SMART ถูกไหมครับผมก็ต้องมา list ว่ามันเป็นความสำคัญแบบไหนสำคัญมากสำคัญปานกลางหรือสำคัญน้อย ผมมองว่าการเกษียณคือความสำคัญมากผมก็มองมาแล้ว สำคัญมากเนี่ยมากเท่าไหร่แล้วเกษียณเนี่ยเราอยากเกษียณตอนไหนอยากเกษียณตอนอายุ60ไหม40ไหม45ไหมหรือ50แล้วแต่โดยส่วนตัวผมอยากเกษียณ45ปีนะครับแล้วจำนวนเงินเนี่ยเราอยากเกษียณด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่10ล้าน20ล้านนะครับแล้วแต่ว่าเราจะ manage ว่าจำนวนเงินก้อนนี้แล้วคำถามคือ10ล้าน20ล้านเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมสมเหตุสมผลไหมนะครับก็ในมุมมองผมว่าคิดว่ามันเป็นไปได้มันสมเหตุสมผลแล้วเราจะทำยังไงค่อยมาวางแผนกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเก็บออมเก็บเงินลงทุนเราต้องการที่จะวางแผนในการออมการลงทุนเนี่ย 4-6% ต่อปีเราเก็บเดือนละ 2-3 หมื่น อันเนี้ยทำได้ไหมถ้าทำได้ก็โอเคแต่ถ้าสมมติเรามองไปแล้วหันกลับมาดูในกระเป๋าเราบอกว่าเก็บเดือนละ 10,000 20,000เนี่ยมันไม่ได้เราค่อยๆเพิ่มไหมเดือนละ 3,000 5,000 แล้วค่อยๆออมเพิ่มในช่วงที่มีการเพิ่มขึ้นของเงินเดือนของเราเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าเราเก็บได้ดีเกษียณไวแน่นอนแต่ถ้าเราเก็บไม่ได้เนี่ยเราทำยังไง เราก็ไปดูในแหล่งการเก็บออมส่วนอื่นนะครับเช่นอะไรกบข.ไงสมัยก่อนเนี่ยผมเริ่มทำงานเป็นข้าราชการใหม่ๆผมก็เก็บออมในกบข.ในวันแรกที่ผมเซ็นสัญญาของกบข.เนี่ยผมก็เก็บออมจาก 3% รวมออมเพิ่มอีก 12% รวมเป็น 15% นะครับก็เก็บออมตั้งแต่วันนั้นในวันแรกแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็น 30% แล้วนะก็แนะนำให้ไปเติมเพิ่มซึ่งตรงนี้ถ้าสมมติเรากันเงินเพื่อการเก็บออมตรงนี้ก้อนหนึ่งคำถามคือเกษียณพอไหม5ล้าน10ล้านถ้าเก็บออมในกบข.เนี่ย เต็ม15แล้วอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 4-6 ล้านนะครับถ้ามันไม่บรรลุเป้าหมายทางการเงินของการเกษียณเนี่ยตามที่เราวางแผนไว้ เราต้องทำยังไงต้องวางแผนเพิ่มอีกก้อนหนึ่งว่าเฮ้ยผมต้องเก็บเงินเพิ่มนะเพื่อการเกษียณอาจจะใช้หมื่นหรือ 20,000 ในแต่ละเดือนนะครับแล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีนะครับถ้าเงินก้อนนี้เป็นเพื่อการเกษียณเงิน2ก้อนนี้2พอร์ตเนาะ ออมส่วนตัว นะครับแล้วก็กบขแล้วถ้าพอก็จบถ้าไม่พอมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆไหมประกันบำนาญอะไรพวกโน่นนี้นั่นอ่ะมาช่วยให้ support ในแผนเนี้ยให้เรียบร้อยแล้วถ้าเรากันเงินก้อนนี้ไว้แล้วผมก็จะไม่ยุ่งกับเงินก้อนนี้เลยนะนี่เพื่อเก็บเงินออมในการออมเพื่อการเกษียณ step ถัดมาที่ผมมักจะทำคือ ผมก็จะไปดูต่อว่า ผมเนี่ยอยากจะเก็บเงินเพื่อการซื้อรถซื้อบ้านไหมในอีก3ปีหรือ5ปีข้างหน้าประเด็นคือผมก็จะมองอย่างนี้ว่าไอ้เงินก้อนนั้นนะผมก็แยกไปอีกก้อนหนึ่งว่าเป็นเป้าหมายทางการเงินเพื่อซื้อรถซื้อบ้านแล้วเราจะซื้อเป็นเงินก้อนเต็มไหม3 ล้าน 5 ล้านภายใน 3-5 ปีถ้าเราเก็บเงินก้อนเต็มไม่ได้เราก็อาจจะต้องมาซอยย่อยเป็นวางดาวก่อนไหม 10% 15% 20% หรือ 50% แล้วแต่กรณีแต่ว่าในการที่ผมจะมาคิดหลักคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือผมก็จะไม่ได้แค่เก็บเงินไปข้างหน้าผมก็จะมาดูว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าวันหน้า3ปี5ปีเนี่ยที่ผมอยากจะทำให้มันได้อะ ที่จะซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยมันผ่อนจำนวนเงินเท่าไหร่ 20,000 หรือ 30,000 อย่างเงี้ยสมมตินะ2 หรือ 30,000เราก็จะมานั่งเก็บเงินเท่ากับผ่อน เพื่อที่จะให้แบบผ่อนไปแล้วเก็บเงินเพื่อวางดาวพอวางดาวเสร็จก็ผ่อนเท่าเดิมนี่ผ่อนไปเรื่อยๆก็มีวินัยทางการเงิน3ปีเราเก็บมาเรียบร้อยมันก็เลยทำให้ไม่มีปัญหาทางการเงินอันนี้ก็เก็บเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อวัตถุประสงค์เป้าหมายทางการเงินอื่นๆแล้ว พอตรงนี้เสร็จปุ๊บผมก็ต้องมาดูว่ารายได้ที่เรารับมาเนี่ยมันจะมีรายจ่ายที่คงที่ไหมเช่นรายจ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยเรามีเท่าไหร่ 10% 20% จริงๆโดยส่วนตัวผมกินเยอะแต่ว่ามันแค่ 10% ของรายได้ของผม หรือแม้กระทั่งการค่าเดินทางรวมกับค่ากินมันแค่10 ถึง 15 แม็กซิมัมแล้วส่วนที่เหลือเป็นเก็บออมเก็บเงินลงทุนแล้วก็เพื่อเป้าหมายอื่นๆนะครับแล้วก็คือจริงๆถ้าถามว่าโหดไหมก็เก็บโหดหมายถึงกินก็โหดแหละแต่ว่าผมก็ขยายฐานรายได้เพิ่มทำให้มันสัดส่วนมันค่อนข้างน้อยแต่ถ้าคนอื่นมองอาจจะมันมองว่าค่าใช้จ่ายผมเยอะนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือผมก็จะมาดูว่าเอ้ยผมมีรายจ่ายในแต่ละปีไหมเช่นพวกประกันชีวิตประกันรถประกัน อุบัติเหตุโน่นนี่นั่นอ่ะซึ่งตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายในภายในปีหรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายในการเรียนค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ไปเที่ยวภายใน1ปีอย่างเงี้ยผมก็จะแบ่งเงินก้อนนี้ออกไปเลยนะครับแล้วก็ตีเป็นเก็บรายเดือนหรือเป็นเก็บเพื่อใช้จ่ายรายเดือนหรือถ้ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าปีหน้าเนี่ยเราต้องจ่ายผมก็เก็บการเงินก้อนนี้ออกไปอีกก้อนหนึ่งเลยนะครับเพื่อเป็นเก็บเงินไว้ในกองทุนตลาดเงินนะครับเผื่อวันหน้าปีอีกปีหน้าเนี่ยจะเป็นต้องใช้เงินเช่นสมมติซื้อประกันสัก120,000สมมตินะ ก็ตกเดือนละ10,000ก็เก็บเงินการเงินก้อนนี้ไปเลย เดือนละหมื่นเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นครบปีนึงก็มี120,000 120,000ปุ๊บปีหน้าก็มีเงินจ่ายประกันเงี้ยไม่เห็นต้องไปมีปัญหาทางการเงินที่จะชำระประกันไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้มองพอหลายๆคนไม่ได้มองเนี่ยพอวันหน้าเนี่ยเงินผ่อนบ้านผ่อนรถก็ไม่พอแล้วแล้วก็เงินจะจ่ายประกันก็ไม่พอเงินออมเงินลงทุนอะไรไม่มีเลยซึ่งไม่ได้ผมแนะนำว่านอกจากกำหนด SMART แล้ว แบ่งสัดส่วนสล็อต ให้ชัดเจนว่าเงินก้อนนั้นจะใช้อะไรเท่าไหร่ แล้วกันเงินออกไปเลย คุณก็จะใช้ชีวิตได้ง่ายสบายมากขึ้น แล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ย พอน้องๆผมเนี่ยใช้หลักการคิดแบบผมเนี่ย เขาก็พอมา revise หรือมาปรับแผนการเงินอีกอ่ะ ปี 2 ปีอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่โอ๊ตก็ใช้เหมือนเดิมใช้วิธีคิดเดิมเนี่ยแล้วก็ทำไปเฮ้ยมันแรกๆมันก็ฝืนหน่อยพอหลังๆมันเริ่มชินพอเริ่มชินปุ๊บพอเขาขยับฐานรายได้ที่ของเขาได้เพิ่มมากขึ้นอ่ะเขาก็ยิ่งมีสัดส่วนในการออมการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้อันนี้เป็นการเก็บออมที่โหดมากเหมือนกันถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแบ่งเงินสัดส่วนที่ชัดเจนแล้วมีวินัยทางการเงินที่เก็บไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอไม่ย่อท้อต่อเป้าหมายหรือแม้กระทั่งพอร์ตลงทุนมันอาจจะขาดทุนบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเป้าหมายระยะทางปลายทางเนี่ย มีสามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับผม